ไดโพสต์ร่ายยาว ล่าสุดสาวไดไดอาน่าได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดเดือดว่า เพจเราต้องรอดเป็นอาสา 100% ผู้ก่อตั้งเพจคือไดไดอาน่าและจ๊ะนงผณี คณะทำงานนำทีมโดยคุณนินาและอาสาออกซิไฟร่วมด้วยมอโตแลนซ์และอาสาสมัครที่ทำงานด้วยใจ ทุกบาททุกสตางค์ช่วงที่ไม่มีคนสนับสนุน พวกเราก็จ่ายกันเอง ค่าน้ำมันเราได้จากผู้บริจาค ศูนย์พักคอยที่มีเจ้าของใจดีให้ใช้สถานที่ อาหารและยาจะได้จากโรงพยาบาลที่จับคู่กันดูแล คนไหนไม่มีสิทธิ์เรามีอาหารให้ ซึ่งมีคนใจดีช่วยสนับสนุน ใครไปปล่อยข่าวว่าไดอาน่าจะลงการเมือง ทำเพจร่วมกับพรรคใดๆเพื่อจะหาเสียง ขอให้หยุด ใครไปเก็บเงินจากคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถ หรือค่ารับเข้าค่ายาขอให้หยุด เก็บค่าใช้จ่ายผู้ติดเชื้อ โดยแอบอ้างเราต้องรอด เอาอะไรคิด หากินบนความเดือดร้อนของคนที่ไม่มีทางเลือก หยุดนะ ไม่หยุดเดี๋ยวไปหาที่บ้าน เรียงตัว ฝากแชร์ด้วยค่ะ เราต้องรอดไม่ใช่พรรคการเมือง เราต้องรอดเป็นอาสา 100% เราต้องรอดไม่เคยคิดเงิน เราต้องรอดช่วยผู้ป่วยโควิดทุกคนเต็มที่ แต่หากใครแอบอ้างชื่อ ไปหลอกลวงผู้อื่น เราจะทำทุกวิถีทางให้คุณไม่รอด นอกจากนี้ไดยังได้ตอบคำถามในคอมเมนต์ด้วยว่า ขอบคุณค่ะ ขอให้คนที่ทำอยู่ได้อ่านข้อความนี้ เพราะถ้าหยุดจะอโหสิ แต่ถ้าไม่หยุดหนูจะเอาให้ถึงที่สุดเช่นกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ